เสียสถิติ สาวไทย บุกพ่ายเวียดนามชวดแชมป์ศึกลูกยางซีวีลีก 2025 สัปดาห์ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก 2025 ซีวีลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบินประเทศเวียดนามเมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2568 เกมนี้ถือเป็นนัดสำคัญของทัพนักตบลูกยางสาวไทย ที่จะพบกับเวียดนามเจ้าถิ่น ซึ่งหากใครเก็บชัยได้จะเป็นแชมป์สนามนี้ทันทีหลังจากที่ทั้งสองทีมต่างคว้าชัยมาได้ทั้งสองนัด โค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรส่งผู้เล่นชุดแรกประกอบไปด้วยพรพันธ์เกิดปราด ชชุออนโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง อัชราพรคงยศ ธนชาสุขสด พิมพิชยากกรำและปิยนุชแป้นน้อยเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกเวียดนามเปิดตัวอย่างมั่นใจออกนำก่อน 3-0 แต่จากนั้นเป็นสาวไทย ที่ไล่ทำแต้มตีเสมอก่อนแซงนำห่าง 20-13 พร้อมปิดเกมเอาชนะไปได้ 25-17 ขึ้นนำ 1-0 เซต เซต 2 เวียดนามเริ่มต้นได้ดีนำ 8-5 จากนั้นยังคงทำแต้มห่าง 16-13 แต่สาวไทย พลิกเกมไล่ตีเสมอ 19-19 ได้สำเร็จก่อนที่ช่วงท้ายจะสู้กันสนุกเสมอ 24-24 อย่างไรก็ตามช่วงท้ายทีมไทยทำได้เด็ดขาดกว่าเอาชนะไปได้ 26-24 นำห่าง 2-0 เซต เซต 3 รูปเกมช่วงแรกสูสีเสมอกัน 8-8 จากนั้น สาวเวียดนามมาตบทำแต้มรัวๆทิ้งห่าง 19-13 ก่อนรักษาระยะห่างเอาชนะไปได้ 25-17 ทำให้เวียดนามไล่มา 1-2 เซต เซต 4 ทั้งสองทีมออกมาสู้กันได้สนุกเสมอกัน 10-10 ก่อนที่เวียดนามจะมาตบทำแต้มรัวๆนำห่าง 18-14 ก่อนรักษาความห่างเอาชนะไปได้ 25-22 ทำให้ตีเสมอ 2-2 เซต เซตตัดสิน สาวไทย เป็นฝ่ายออกนำ 3-1 แต่เวียดนามตีเสมอ 4-4 ก่อนแซงนำ 8-5 แม้ทีมไทยไล่ตีเสมอ 14-14 แต่มาพลาดในช่วงท้ายแพ้ไป 14-16 ทำให้พ่ายไป 2-3 เซตชวดแชมป์ซีวีลีก 2025 สัปดาห์ 2